สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็น Realme C11 นะคะ เป็นแบตนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันป่องออกมาเลยนะคะ ตามปกติแล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันจะต้องเรียบๆนะคะ แต่แบตเตอรี่อันนี้มันบวมนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมเนี่ย มันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ เนี่ยฝาหลังตัวนี้นะคะอ้าออกมาเลย นี่นะคะ พอแบตเตอรี่บวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่น แบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ โอเค อันนี้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะคะ ส่วนแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ แบตใหม่เนี่ยมันก็จะไม่บวมดันฝาหลังให้อ้าออกมาแล้วนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้เซลล์มันเสื่อมสภาพก็จะบวมๆมีรอยขรุขระแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวลองเสียบชาร์จดูนะคะ นี่ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ชาร์จไฟเข้านะคะ 2.0 นะคะ นี่ ตรงนี้เลย เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ